สวัสดีครับปาล์มมีโกสนแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทนแดดทนฝนทนทุกสภาพอากาศนะครับผมแดดยิ่งแรงสียิ่งสวยนะครับวันนี้มีมาฝากหลากหลายกระถางเลยนะครับผมไซส์กระถาง สิบเอ็ด นิ้วนะครับราคากระถางละ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางครับผมถ้าคุณลูกค้ารับเป็นคู่นะครับผมปาล์มคิดคู่ละสามร้อยหกสิบ บาทนะครับผมจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางครับผม ต้นแรกครับผมต้นนี้มีชื่อว่าช้อนเงินนะครับผมช้อนเงินเป็นไม้ที่คุณลูกค้าหลายๆท่านไม่ทันคลิปก่อนๆวันนี้ปาล์มได้จัดมาให้แล้วนะครับต้นนี้ช้อนเงินกระถางที่หนึ่งนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีนะครับต้นนี้ช้อนเงินกระถางที่สองนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีถ้ารับเป็นคู่คิดคู่ละสามร้อยหกสิบ บาทครับ ช้อนเงินนะครับ ต่อไปครับผม ต้นนี้มีชื่อว่าตรีน้ำค้างนะครับผมไซส์ใหญ่อลังการเลยไซส์กระถาง สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ตรีน้ำค้างนะครับผมต้นที่หนึ่งนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปครับผมตรีน้ำค้างกระถางที่สองนะครับ สวยมากใหญ่มากนะผมแดดยิ่งแรงสียิ่งสวยนะครับคุ้มๆเลยนะผมตรีน้ำค้างกระถางที่สองนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีนะครับผม หรือจะรับไปเป็นคู่นะครับผมคู่ละ สามร้อยหกสิบ บาทนะผมจะรับคะกันไปก็ได้ยกตัวอย่างเช่น ช้อนเงินคู่กับตีน้ำค้างก็ได้นะครับผม ต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าไตรเทพนะผมไตรเทพกระถางที่หนึ่งนะครับผมสวยมากนานๆจะมีมาหนึ่งครั้งนะครับผมสำหรับไตรเทพนะครับต้นที่หนึ่งนะครับใหญ่มากนะครับ ต่อไปครับผมไตรเทพกระถางที่สองนะผมใหญ่มากนะครับผมราคาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผม ไตรเทพกระถางที่สองนะครับ
ไตรเทพไม่มีจำนวนด้วยเนาะ
ใช่ไตรเทพหมดแล้วหมดเลยไตรเทพมีมาเพียง
หมด ใช่
ห้ากระถางนะครับผมช้อนเงินมีมาสิบกระถางนะครับ
ห้ากระถาง
ตอนแรกมีมาห้าสิบต้นแต่ว่าคุณลูกค้าทางภูเก็ตเหมาไปเลยครับผมสี่สิบต้นนะครับผมตอนนี้เหลือเพียง สิบกระถางสุดท้ายนะผมรีบเอฟรีบเก็บได้เลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้เหลืองใบส้มกระถางที่หนึ่งนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีพุ่มใหญ่ๆไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ต้นนี้ครับผม เหลืองใบส้มกระถางที่สองนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีเอาไปตั้งคู่กันจะสวยมากนะครับหรือจะรับเป็นคู่แบบคะกันก็ได้นะครับผมหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทคู่ละสามร้อยหกสิบบาทนะครับ เหลืองใบส้มนะครับผม คุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะผมก็สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้า นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้า นะผมหรือทักแชทปามาโดยตรงได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ